ครับ เอามือแตะพื้นก่อนครับ แล้วก็ลอยตัวออกมาครับ เนี่ย ใช้แขนดามดึงเข้า ดึงตัวเข้าแล้วก็ใช้รถ ยกลง ยกกระบอกขึ้น ข้างหวาดเสียวครับมันจะชันนิดนึงครับองศา จับลำ ลงจังหวัดสวิงนี้อันตรายนิดนึงครับ ต้องกะให้ถูก ยกตัวขึ้นครับ ถอย ดูเหมือนจะ ยากแต่ก็ไม่ยาก